เอ๊ะคุณเทวฤทธิ์ผมถามความเห็นนิดนึงและในส่วนตัวคุณเทวฤทธิ์เองเนี่ยมองเรื่องที่การทำงาน DSI ที่จะมาสอบเรื่องของสวเป็นคดีพิเศษเนี่ยมองในมุมมองส่วนตัวนี่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราอุตส่าห์มีองค์กรสร้างองค์กรอิสระขึ้นมาที่ชื่อว่ากกต.นะฮะตั้งแต่ภายใต้เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญปี
ครับ
40 ใช่ไหมฮะเพราะก่อนหน้านั้นนะฮะถ้าทางคุณก้องนะฮะและคุณเอนะฮะหรือท่านผู้ชมผู้ฟังเนี่ยก็ยังจำกันได้ว่าการจัดการเลือกตั้งการบริหารจัดการได้มาซึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาอะไรต่างๆเนี่ยจะใช้ กลไกมหาดไทยนะฮะในการ
ครับ
ดำเนินการซึ่งพอใช้กลไกในมหาดไทยในการดำเนินการเนี่ย เราเลี่ยงไม่ได้ว่าก็จะสัมพันธ์กับฝ่ายบริหารเพราะว่ามันก็เป็นกระทรวงหนึ่งใช่ไหมที่มีรัฐมนตรีเป็นมาจากฝ่ายบริหารทีนี้พอมาเป็นกกต.นะฮะก็ทำให้มันถือหลักของความเป็นอิสระหรือว่าอย่างน้อยเป็นหลักประกันความยุติธรรมและเที่ยงธรรมใน
อืม
การทั้งจัดการเลือกตั้งและก็เรื่องของไต่สวนสอบสวนนะฮะดำเนินคดีเกี่ยวกับผู้ที่อาจจะเรียกว่าทุจริตการเลือกตั้งอะไรต่างๆทีนี้พอมาดูอำนาจของ
ครับ
DSI นะฮะ DSI อยู่ภายใต้สังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับซึ่งกระทรวงยุติธรรมก็อยู่ภายใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะ ซึ่งก็ถ้าหากว่าในรูปแบบการนี้รูปการนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะการให้บทบาทถ้าเรายอมรับว่า DSI เนี่ยสามารถที่จะมีเอกเทศในการที่จะดำเนินคดีเกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้งได้เนี่ยฮะมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะกลับไปเหมือนก่อนหน้าปี 40 นะฮะที่เราก็จะให้หน่วยงานที่เป็น กระทรวงที่ อยู่ภายใต้กำกับของฝ่ายบริหารเนี่ยสามารถเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาที่จะล้วงดำเนินคดีกับ เรียกว่านักการเมืองหรือพรรคการเมืองได้ซึ่งมันก็จะไปขัดแย้งกับเจตนารมณ์ตั้งแต่เราอุตส่าห์ตั้งกกต.มาทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมผู้ฟังนะฮะว่าเราไม่ได้ผมไม่ได้เป็นกลุ่มสวกลุ่มใหญ่นะฮะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะฮะต้องเรียนว่า
อืม ครับ
ไม่ได้ปฏิเสธการตรวจสอบปัจจุบันเนี่ยผมก็ถูกกกต.ตรวจสอบอยู่นะเพราะว่ามีคนฟ้องคุณสมบัติอยู่นะครับก็ให้
อืม
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลอะไรเงี้ย แต่ว่ามันควรจะอยู่ภายใต้กรอบอะไรบางประการที่ไม่ไปใช้ทางลัดนะฮะไปใช้ทางลัดอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เห็นแล้วครับว่ากกต.เองก็ล่าช้านะฮะหลายกรณีมันไม่ตรงใจขัดใจแต่ว่าการที่
ครับ
DSI เนี่ยฮะ เข้ามาถ้าจะมารับเป็นเจ้าภาพเองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างที่ผมว่าในเชิงหลักการแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะมันก็ไม่ได้ห้ามที่
อืม
DSI จะมาร่วมสอบ แต่คนที่เป็นเจ้าภาพต้องเป็นกกต.นะฮะ ก็ถ้าดูตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งมาตราที่
อืม
49 ใช่ไหมฮะก็ระบุไว้ว่าถ้ากกต.เห็นว่าเจ้าพนักงานหรือหน่วยงานอะไรที่มีการตั้งเรื่องสอบเนี่ยฮะสอบสวนสำนวนตั้งสำนวนขึ้นมาเนี่ยกกต.สามารถเรียกเอาสำนวนนั้นมาได้และหน่วยงานเหล่านั้นเนี่ยต้องให้
อืม
สำนวนนั้นกกต.ภายใน7วันนะฮะก็ย้ำนะครับว่ากกต.เองเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่ขององค์กร
อืม ครับ
DSI เป็นองค์กรระดับกรมนะฮะเป็นระดับกรมแต่กกต.เนี่ยเป็นองค์กรภายใต้รัฐธรรมนูญดังนั้นสถานะเนี่ยกกต.สูงกว่านะฮะสูงกว่า DSI ดังนั้น
ครับ
โดยบทบาทเจ้าภาพต้องเป็น DSI ส่วนข้อกล่าวหาครับข้อกล่าวหา กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยฮะมันเป็นกรณีถ้ามันเป็นความผิดนะตามข้อมูลอะไรที่กกต. DSI ส่งให้กกต.เนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็เป็นการทุจริตการได้มาซึ่งสวครับซึ่งถูกบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งสวนะฮะมาตรา77นะฮะจะอนุ1อนุ2อนุ3อนุ4ก็ว่าไปแต่อนุ1เนี่ยก็คือการให้เงินเพื่อจูงใจให้เลือกหรือไม่เลือกนะฮะ
อืม
ครับ
กับตนนะฮะซึ่งอันเนี้ยถ้าหากว่าผิดตรงเนี้ยมันก็เป็นอำนาจของกกต.นะฮะเพราะกกต.ก็มีอำนาจรับรองแล้วว่าในมาตรา4ตามพรบว่าด้วยเรื่องการได้มาซึ่งก็พรบกกต.อยู่แล้วว่ากกต.มีอำนาจในการวินิจฉัยหรือดำเนินคดีเกี่ยวกับกฎหมายเหล่านี้กฎหมายเรื่องว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับดังนั้นผมก็ยังยืนยันว่าบทบาทสำคัญเนี่ยก็เป็นกกต.แต่ว่าข้อหาเนี่ยถ้า ผิดทุจริตการได้มาซึ่งสวก็ควรจะฟ้องให้ตรงข้อหาไม่ใช่ไปพยายามที่บวกไปเรื่องอ้างยี่ผมเรียนอย่างนี้ว่าหลายคนนะฮะผมสื่อสารไปกับพวกที่เป็นนักประชาธิปไตยก็แล้วแต่นะครับแล้วก็แล้วแต่นะที่อาจจะนิยามตัวเองว่าเป็นนักประชาธิปไตยอันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งนะฮะว่าถ้าหากว่าเราให้หน่วยงานในระดับกรมที่อยู่ภายใต้สังกัดฝ่ายบริหารอย่าง
อืม ครับ
DSI นะฮะสามารถมาดำเนินการฟ้องที่เป็นคดีนอกเหนือจากการได้มาซึ่งสวหรือการได้มาซึ่งสสหรือการเลือกตั้งสสหรือพรบพรรคการเมืองได้ก็จะตั้งอ้างยี่ต่อไปในอนาคตเนี่ยฮะพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยหรือพรรคที่เป็นคู่ขัดแย้งกับรัฐบาลเองเนี่ยฮะเดี๋ยวรัฐบาลเองก็ส่งDSI ดำเนินคดี
อืม
อืม
อ้างยี่ได้นะครับเพราะว่าสมมติถ้า
ค่ะ
ครับ
เกิดเขาสงสัยว่าพรรคคุณเนี่ยมีการทุจริตหรือเปล่าก็ตั้งประเด็นว่าเป็นอ้างยี่แทนที่จะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดว่าด้วยพรรคการเมืองตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองหรือพรบว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งสสอันนี้เป็นเรื่องที่ควรจะระวังทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาดันถ้าเกิดเป็นพรรคฝ่ายค้านเองเนี่ยดันองค์กรอิสระอาจจะ
อืม
active มากกว่ากรณีสวครับ
ค่ะ
คือเขา active ก็เลยไม่ต้องพึ่ง DSI นะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าในอนาคตถ้าเขาไม่
ค่ะ
active นะฮะแล้ว DSI ถ้าเราวางมาตรฐานเราให้เป็น new normal ใหม่มาตรฐานใหม่เนี่ยต่อไป DSI ก็จะมารับจบแทนกกต.
อืม
ได้นะอันนี้ต้อง
อา
อืม
ระมัดระวัง
ค่ะก็คือไปให้ในถูกช่องทางอำนาจที่มีที่ควรอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ไม่ได้กลัวการตรวจสอบ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านสมาชิกวุฒิสภาเทวฤทธิ์มณีฉาย
ครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าขอเรียนเชิญพูดคุยกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีครับขอบคุณคุณเอคุณก้องครับและท่านผู้ชมผู้ฟังครับสวัสดีครับ
ครับ ทางไทยเบฟเองก็มีการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก
ค่ะ
มาโดยตลอดเฉพาะเรื่องของสินค้า
เยี่ยมมาก
OTOP นะฮะซึ่งพี่เอก็เป็น
โอ้โหดิฉันนี่เป็น FC ตัวยงเมื่อกี้เนี่ย
<chuckles> ตัวจง
เห็นบรรยากาศนี้นึกภาพนึกกลิ่นทุกอย่างออกเลยนะคุณก้อง
ครับ
ขอบคุณไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนด้วยค่ะ
<chuckles>